พวกเรากลุ่ม November มาแนวความคิดการผสมผสานวันลอยกระทงวันคนโสดและวันขนมหวาน เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขให้แก่ผู้คนในสังคมค่ะ
ภาพแรกนะคะ เป็นภาพกิจกรรมการขายนมเหนียวค่ะ มีชาเขียวชาไทยและโกโก้ค่ะ นี่คือภาพรวมของกิจกรรมของพวกเรานะคะ อร่อยมากลูกค้าบอกค่ะ และก็นี่คือภาพการขายคอร์สติสเก้าของเรานะคะ นี่คือภาพรวมของกิจกรรมของพวกเราค่ะ และนี่คือกิจกรรมการแสดงของเราไปชมกันเลย ได้มีทักษะในการเขียนโครงการและการเสนอโครงการ
ได้เรียนรู้ในการเป็นผู้ประกอบการในทุกมิติ
ได้ทักษะในการทำงานเป็นทีมและฝึกการเป็นผู้นำ
นักศึกษาอาจารย์ บุคลากร มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน
ได้สร้างความสุขและความสนุกสนานให้แก่ผู้เข้าร่วม
เป็นสื่อให้บุคคลภายนอกรู้จักมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังมากขึ้น